อ่าสวัสดีครับ อันนี้เราก็จะ ไป Explorer ครับ เดินทางจากรัสเซียไปเอสโตเนียนะ คือเส้นระหว่างตรงนี้มันจะมีเป็นกล้องอยู่อันนึง เราจะไปกด แบบเป็นอ่าดู cutscene มันนะ แล้วก็เลือกงานเป็น World Truck แล้วกันครับ ถ้าเรามีงาน World Truck ให้เลือกเราจะเลือก World Truck เพราะว่ามันจะ สบายกว่า ไม่ต้องมาห่วงเรื่องเวลานอนอะไรเงี้ยนะ นี่แหละ เล็งและ ของอะไรไม่สำคัญนะ เราเน้นแบบระยะทางที่เราต้องการไปนะเนี่ย เราต้องการไปตรงนี้ นี่อย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็มาเส้นนี้ Explorer ด้วยนะ เส้นเทายังไม่เคยวิ่งครับ วิ่งเข้ามาเส้นนี้ปุ๊บ นาวา อ่า นี่นี่ กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย กล้องอยู่ทางซ้ายแล้วมั้ง แต่ปกติถ้าเกิดกล้องอยู่เงี้ย ส่วนส่วนใหญ่มันจะทำแบบเป็นเอ่อที่ให้มันสามารถทะลุกันได้นะ ส่วนใหญ่ ที่เราวิ่งนะเป็นอย่างนั้น ไปครับ วิ่งไปหา อันนี้เราใช้เป็น Volvo ครับ Volvo Classic โอ้ นี่สไตล์คลาสสิกนะ เอาวะ เอฟ เอช อ่า สิบหก สไตล์คลาสสิกเขาแต่งนี้แหละ ข้างนอกก็นี่ครับ สีดำขาว ดำขาวส้มนะ โอ้ global มันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ แสงมันสวยนะ มีไฟด้วย Globe Globe Trotter เออ มีไฟด้วยนะ อันนี้ก็ไฟกระพริบ แป๊บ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 ข้างล่างนะ กระพริบอันนี้รู้สึกมันมาเองนะ เราไม่ได้แต่งหรอก <laughs> มันติดมาเองเว้ย ไม่รู้ยังไง นี่คันนี้ครับ คันนี้เจ็ดร้อย เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้า เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้านะ น้ำ น้ำมัน สองร้อยสิบเอ็ด แกลลอน เจ๋งเลยคันนี้ น้ำมันเยอะ แต่มันก็ทำให้หนักด้วยนะ คือตัวถังมันใหญ่ เออ หนัก หนัก คันนี้หนักครับ เป็นรถหนัก เดี๋ยวดูว่าเบรกยากเปล่า อาจจะเบรกยาก โอ้ยแต่ออกตัวโคตรเร็วอะ ฟลื้ดอืม ออกตัววิ่งแบบปลื้ดมากเลยนะ ตัวเลขก็ใหญ่ดีเว้ย เนี่ยนะ ออกตัวโคตรไว เออ เอาว่ะ เฮ้ย คันนี้แตรดีครับ งานดีนี่งานดีเลย รุ่นคลาสสิกนะ รุ่นคลาสสิกมันจะเป็นไอ้หน้าปัดอย่างเงี้ย เป็นกลมๆสองอัน <laughs> ถ้ารุ่นรุ่นใหม่มันจะเป็นกลมกลมอันเดียวตรงกลาง แล้วแต่คนชอบครับ แต่ว่าสเปคเดียวกันเหรอมั้ง มันก็เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ แรงม้าเท่ากัน เสียงก็ เสียงรู้สึกคันนี้มันเบากว่าหรือเปล่าวะ เหมือนมันจะเบากว่านะ เครื่องยนต์นะ น้ำมันก็เท่ากันมั้ง น้ำมันรุ่นคลาสสิกกับรุ่น รุ่นใหม่เนี่ยเท่ากัน สองหนึ่งหนึ่ง แกลลอน ก็ปรับเป็นแบบ หกคูณสี่ ได้นะ เออพี่อันนี้ อันนั้นมันปั๊มปั๊มน้ำมัน <laughs> เข้าปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นี่ เอ้ย รถมันมีแรงว่ะ อันนี้เราเล่นแบบเครื่องกำลังหนักๆเลยนะ วอลโว่ ครั้งที่แล้วเราใช้เป็น เอ่อ Streamline ของ ของ อ่า สแกนเนียฮะ Streamline ก็ขับดีนะ โห ขับแบบรวดเลย Concrete Jungle นี่คือใช้ Streamline ยาวเลย เราก็เลยเปลี่ยนคันบ้างนะ โอ้ ไฟกี่ดวงวะเนี่ย ข้างบนมีอยู่ เอ่อ แปด เก้า สิบ ข้างบนสิบดวง ข้างล่างสิบสองดวง ก็ยี่สิบสอง เออ แต่มีไอ้ ไอ้หมุนหมุนข้างบนอีกสามอัน เพิ่มมานะ ของ Streamline อันนั้นมันจะมี มีไฟหน้า ไฟที่มันสว่างสว่างสปอตไลท์ มียี่สิบสามดวง คันนี้มียี่สิบสองดวง อ่า แต่ก็มันได้ไฟข้างบนมาอีกสามดวงไง ก็โอเค มันจะมีผลตอนกลางคืนแหละ กลางคืนอาจจะดูว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้ไม่มีผลอะไรอะ <laughs> แต่เราเปิดไว้เท่ๆอย่างนั้นแหละ เฮ้ย โอ้ เติมน้ำมันเลย น้ำมันมันต้องเข้าทางนี้เดี๋ยววะ น้ำมันมันเข้าได้กี่ทาง อันนี้ก็เข้าได้ เอ้ย อ๋อ นี่มันทางออก โอเค เข้าใจ <laughs> โอ เอ ไอ แม่งปฏิบัติตามกฎ มีแต่เราไว้แหละ ขับมั่วนะ เห็นทางออกก็เข้าหมดอะ แต่มันมีป้ายเขียนว่าห้ามเข้า เออ ปฏิบัติตามกฎ ต้องอ่านป้ายนะ โอ้ เอาใหญ่เลยเพื่อน เอาไงเพื่อน แม่งนั่งกันมาหลายคนเลยนะ อืมกำลังแม่งสุดยอด เออหนักเท่าไหร่วะ โอ้สี่หมื่นสี่อะเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดานะ อันนี้หนักสี่หมื่นสี่นะมันลากแบบปลื้ดเลยว่ะ เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แรงม้านี่แรงช้างแล้ว แรงม้าหรือจะสู้แรงช้าง เออเครื่องก็ไม่ดังเท่าไหร่ คือมันคือมันก็ มันก็มีเสียงอยู่แหละมันอาจจะไม่นิ่มอย่างนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้แสบหูนะบางบางคันแม่งแบบปรี๊ดมันแบบ มันแหลมอ่ะมันแสบหู แต่คันนี้ไม่อันนี้ก็ก็ได้ยินเสียงเครื่อง แต่ก็ได้ยินเสียงไอ้นี่ด้วยได้ยินเสียงไอ้ปิ๊บปิ๊บด้วยนะ วอลโว่ครับวอลโว่ เดี๋ยวเราจะลองแบบสลับไปใช้แบบ รุ่นใหม่ด้วยลองดูว่ายังไง รุ่นใหม่รุ่นเก่าอันนี้คลาสสิก บอกว่ารุ่นรุ่นเก่าเดี๋ยวดูไม่ดีต้องเรียกคลาสสิกนะนี่ เพราะว่ามันก็ยังใช้อยู่ไง ถ้ารุ่นรุ่นเก่ามันหมายถึงว่าแบบตกรุ่นแล้วอย่างเงี้ยนะ รุ่นรุ่นเก่าอันนี้มันเรียกว่าต้องเรียกว่าคลาสสิกเพราะว่าก็ยังนิยมอยู่ รุ่นพิมพ์นิยมไงรุ่นคลาสสิกนี่แหละ <laughs> ยาวๆ อันนี้เรารับมาเป็นแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นแบบนี้นะ World Truck ครับ World Truck มันก็จะไม่ต้องมีเวลามามาทำให้เราวุ่นวาย นอนเมื่อไหร่ก็ได้ อ่าเวลามันมันไม่เดินนะ เอาละ ตำแหน่งของเราครับเปิดไฟปิ๊บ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 เลยครับ จะเบรกแล้วครับ เอา ไหนวะกล้องอยู่หน้านู่น เลย เลี้ยวเข้านี่เลย อ่า โอ้ เออเลย มันคืออะไรล่ะ เยริซารอฟ คอนเวนต์ โอ้โห เป็นคฤหาสน์หรือเป็นอะไรวะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือเปล่าวะ คฤหาสน์เจ้าชายหรือไง โอ้ไม่นะ มันมีถังขยะอะไรพวกนี้ด้วยจะเป็นสาธารณะ คือมันเอาถังขยะมาไว้ตรงที่นั่งอ่ะ เออ ก็ต้องให้คนให้คนมานั่งแล้วก็ทิ้งอยู่แล้วไง ต้องเป็นสาธารณะอย่างเงี้ย ไอ้ยะ เรโนอ่ะ ไปเพื่อน อุ้ย รถแม่งยัง ยังหรูอ่ะ <laughs> อุ้ย อยู่เลนนี้แหละ เราจะแซงด้วย อ่า เป็นรถตำรวจวะ เออ ยังไงวะ ผู้หมวด นี่รถเรโนนะ คันนี้ เรโนไม่รู้รุ่นไหนมาดูไม่ค่อยเป็น <laughs> ไม่ค่อยเชี่ยวอะไร เรโนไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่ามัน มันไม่ใช่รุ่นไอ้นั่นแน่ ไม่ใช่รุ่นแม็ก แม็กนัม แล้วก็ไม่ใช่รุ่นพรีเมียมแหละ เป็นรุ่นไหนสักรุ่นหนึ่งอะ ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี มันใช้ มันใช้รถแบบรุ่นแบบรถมือสองหรือเปล่านะ แค่มันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย หรือมันใช้แค่ที่มันขายในร้านอย่างเดียววะโอ้ เครื่องเงียบๆอยู่ใช้ได้เว้ย วอลโว่ก็ใช้ได้วะ ใส่ต้องเปลี่ยนสายแล้วมั้ง เปลี่ยนสายจากสแกนเนียมาเล่นวอลโว่แล้วงี้ โอ้ ชอบแบบแรงเยอะๆอะ ลากมันดี ดึงทีปลึ๊บ เออ ลุยแบบเท้าลอยเลยปลึ๊บ แต่บางทีคันใหญ่ไปมันก็ควบคุมสมดุลไม่ไม่ได้นะ ถ้าถ้านับสมดุลจริงๆ Iveco ดี Iveco Highway นะสมดุลเลย สมดุลเราเทียบกับการวิ่งวิ่งไว เวลาเรานับสมดุล วิ่งวิ่งไวแล้วดูว่า เวลาเราเราโค้งเราเลี้ยวอย่างเงี้ยมันเกาะถนนดีเปล่า สมดุลเสียไหม เออ ไม่ได้วัดที่กำลังครับสมดุลดูที่ ดูที่การทรงตัว เพราะฉะนั้นคันนี้แรงเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าสมดุล ต้องดูว่าเร่งได้เร็วไหมต้องลองแบบ รับงานพวก freight market วิ่งไปนู่นอ่ะ วิ่งไปเหยียบไปสัก แปดสิบไมล์ต่อชั่วโมงเงี้ยนั่นแหละ รู้เรื่อง ไมล์นะไมล์แล้วเป็นหน่วยหน่วยไมล์นะ หน่วยไมล์เจ็ดสิบแปดสิบไมล์นะ หรือว่าลองวิ่งเร็วๆแล้วก็แบบหยุดอะไรเงี้ยเออดูว่าสมดุลเสียไหม เข้าโค้งอะไรนะ แต่ความเร็วเท่านี้ยังไม่ค่อยวัดเท่าไหร่มันต้องประมาณสักหกสิบขึ้นไปหกสิบห้าขึ้นไป หกสิบห้าไมล์นะหกสิบห้าไมล์ขึ้นไป เพราะอย่างนี้ยังยังไม่ถือว่าเร็ว วัดสมดุลครับ ของเราชอบขับรถที่มันสมดุลน่ะเวลามัน มันเข้าโค้งมันเลี้ยวมันเบรกอะไรพวกนี้มันมันดูมันแบบ control ง่ายดี มี Iveco อะไรที่รู้สึกเออเจ๋ง แต่วอลโว่รุ่นในนั่นน่ะรุ่นในรุ่นใหม่อ่ะ วันนั้นเคยขับทีนึงแม่ง วิ่งแบบอยู่ๆก็ลื่นมางง <laughs> ไม่รู้เกิดจากอะไร ก็เลยเอ้ยแม่งอะไรวะมันมันวางบั๊กแล้ววะแม่งไม่ไม่ค่อยปลอดภัยเลยแม่ง วิ่งวิ่งอยู่ลื่นนี่โหอันตรายนะ แต่วันนั้นรู้สึกขนแบบเรายังไม่ได้ไปขนของแล้วแค่วิ่งวิ่งกำลังวิ่งไปรับงาน เข้าไซต์งานแล้วมัน มันเป็นเหมือนหินขรุขระแหละแต่มันลื่นปลื้ดไปเฉยเลยงง ไม่มีอะไรให้เราเลี้ยวนะก็วิ่งตรงๆแม่งลื่นปึ๊ด ฝนก็ไม่ตกด้วยโหวอลโว่วันนั้นนะ ก็เลยแบบเอ้ยมันแปลกๆแล้ววอลโว่แปลกๆแล้ว แต่คันนี้ขับคลาสสิกนะคันนี้คนละคันนะไอ้นั่นมันวอลโว่แบบแบบใหม่แบบที่มันเป็น เป็นไอ้หน้าปัดกลมๆอันเดียวอ่ะ โอ้ยจะถึงแล้ววะ เราถ่ายรูปจุดเดียวแล้วก็ ไม่มีแล้วนะ มันจะถึงแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวมีเส้นนี้ด้วย เส้นนี้หน้า Explorer นะ เส้นนี้วิ่งวิ่ง ปึ๊บปึ๊บเลยเนี่ย เส้นนี้หน้า Explorer วิ่งขึ้นมาตรงนี้โห มันมี achievement หนึ่งอ่ะ ให้เราวิ่งจากรัสเซียไป ไปที่ฟินแลนด์ อันนั้นเรายังไม่เคยวิ่ง เออ อันนั้นก็ถ้าเราวิ่งก็ได้ achievement เลย โอ้ย รถไฟมาว่ะ เราต้องออกตัวให้เร็วเว้ยเพื่อน อ้าว มาสองคัน อุ้ย มาฝั่งนู้นแน่เลย ฝั่งนี้ไม่มีเลย เลโนแล้วว่ะ เจอแต่เลโน นี่ไงเออ มาแล้ว ถ้าเราวิ่งไปทันไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันโป้งป้างขึ้นมายุ่งเลย เดี๋ยวเราจะได้ออกก่อน เพราะว่าไอเนี้ยไม้มันจะกั้นมันอยู่ใช่ไหม แต่ว่าฝั่งเราอะไม้แม่งเปิดเว้ย เดี๋ยวเราจะ ปัดเข้าไปก่อนเลยเว้ย เปิด อุ๊ย อ้าว ชิบหายกด อ้าว ไปกดโดนเบรก โอ้ย จบเลย จอกรถแม่งไปกดโดนเบรก แหม เอา เสีย เสียแผนนิดหน่อย เมื่อกี้กะตบเข้าไปเลยไง เพราะว่า ฝั่งนู้นน่ะ มัน มันต้องรอไม้ขั้นขึ้นให้สุดใช่ไหม แต่ฝั่งเราอ่ะ มันไม่มีไม้ขั้น เราก็สามารถตบปุ๊บไปเลยไง ตบไปแบบปาดมันเลยเมื่อกี้เออ เล็งไปแล้ว แต่ตอนออกตัวแม่งดันไปกดโดน โดนปุ่มเบรก เวรกรรม <laughs> จบเลย แผน แผนดี แผนดีแต่ แต่กดผิด ไงพี่เลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวด้วย อ้าว เฮ้ย เราเลี้ยวนี่หว่า ชิบหายไปวิ่งตามมันอีกแล้ว เริ่ม มัวตัวแล้วตอนนี้เราฮะ เราต้องอันเลี้ยวนะเพื่อน เฮ้ย เรโน่อีกแล้วอ่ะ แมน โอ้โห นี่แต่ละคัน วอลโว่อ่า นี่อะไรวะไม่รู้ อุ้ย อันนี้มันขนของเริ่มมาเลย โอ้เฮ้ย เส้นนี้ เฮ้ย เส้นนี้มันเส้นอะไรวะ แม่งรถเยอะ นาวา นาวาเอสโตเนียนะ นาวานี่เมืองหลวงหรือเปล่าวะ นาวา เออ เมืองหลวงหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ รถแม่งโคตรเยอะ นี่เข้าตอมอนะ เลนนี้ได้ไหม อืม ทางแคบเหลือเกิน ผ่านตมครับ อ้าวไฟแดง เป็นไรครับ รถไม่มี รถไม่มีไปเลย รถมีแล้วก็ไปเหมือนกัน อ้าว <laughs> อยู่นี้ ไหนวะ ไม่โดนอ่ะเพื่อน โอ้ยไม่โดน เออ แกง จอดอ้อในสุด มันยูเทิร์นได้ป่าวะ ยูได้ฮะยูได้ โอเค เออเฮ้ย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  ต้องจิ้มเข้าไปหน่อย โอเค นิดนึง อ่า ได้ละ ปรับล้อตรงนิดนึง ป้าย อุ้ย ทำไมข้ามไปฝั่งนู้นล่ะ ตากล้อง อุ้ย เฮอร์แมน เฮอร์แมน คาสโต อะไรวะ ถ่ายไว้ก่อนไม่รู้อะไร <laughs> ติดอะไรไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รถเราไปไหน จอดก่อน <laughs> โอ้ย รถแม่งออกไปเฉยเลย อะไรวะ จอดไม่จอดไม่เออแหมใจร้อนเหลือเกินรถ คนขับจะถอยรถออกไปแล้ว นี่ ถ่ายรูปไม่ถ่ายเลย อ๋อ แสงดีครับ อืม เท่ รถเท่นะ วอลโว่ครับ <coughs> งานที่หนึ่ง เอ้ย อันนี้ไม่ไม่ไม่นับงานนี่ Explorer เฉย โอเค เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเก็บเก็บ เอ่อ มันมี achievement ด้วยนะ achievement จากรัสเซียไปฟินแลนด์ หรือสลับกันก็ได้ครับ อันนั้นเรายังติดไว้หนึ่งอัน เพราะว่าเรายังไม่เคยวิ่ง เราไปเช็คดูละ มันยังไม่เคยมีเส้น เส้นที่เป็นสีเหลืองเลยระหว่างฟินแลนด์กับ กับของรัสเซียนะ เดี๋ยวเราก็จะ Explorer เส้นนั้นด้วยนะ เป็น Grand Tour โอเคครับ วอลโว่ใช้ดี อันนี้ สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ใช่เมื่อกี้ น้ำหนัก สี่หมื่นห้า ปอนด์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์นะ ก็ถือว่า ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ลากดี โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป